บ่เป็นหยังเอ้ย
อัพ อัพโอ้โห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 ไอ้เหี้ย เอ้าเอ้า ผู้สาวเนี่ยขอดเก่งแล้วเนาะหานะเสือดำเป็นผู้สาว สบายดี ไปใส่เพิ่นนี่ไปเปะฟื้นนะเนาะไปเปะฟื้นมาสองสามคนโอ้ทางเจือนไปได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อนี่ทางเรียบไปปูนปูนปูน อ้อมเชิงพูน เนาะเป็นอ้อมภูเขาอยู่เทิงพูน โอ้บุกะไปเลย นี่เมื่อเอามาทางเจือนเลยนี่ ป้าสันกีกเลย โอ้อันตรายเกินเลย นี่แหละ โอ้ยา อันตรายเกิน ถ้าบ่จำเป็น ถ้าฝนตกนี่แห้งไปบ่ได้เลย นี่แหละ การสัญจรในเขตชนบท แถวเขตเมืองกะลืมดักจึงเนาะนี่ ปอทางเจือดลงมานี่ รถเขานี่บื้นขนาดแล้วนี่ จึงไปได้นี่ นี่ โอ้โห นี่ ปาต้องสองคนอยู่ได้ นี่ ถือว่าตันตลอดเลยแล้วนี่ไปบ่ได้เลยจบเลย โอ้โหเขามาแล้ว ปาตัว นี่ถ้าฝนตกนี่แห้งหมื่นเลยแล้วนี่ โงนบักใหญ่เลยมันเจือดลงมานี่นะ โอ้ย นี่ เจือนบักใหญ่เลย ดีแต่ว่ามันแดดนะ ถ้าฝนตกนี่ หมื่นเลย ป้าน้องๆผมจะเอาขึ้นมาว่า ป้าตัว เสียวขึ้นมาเบิ้งเบิ้งสิเบิ้งเขา เอาขึ้นมาบ่ โอ้โหขึ้นมาเลย ป้าตัว เจือนลูกใหญ่น้องๆก็จะขึ้นมาเซยนี่ สั้นจริงๆเลยได้โอ้ โห โอ้สองคนอยู่ได้นี่นะ ป้าตัวเห็นแล้ว ขึ้นมา เฮ็ดอึบ เอาไปกันไปกัน เอาเอา เอา เอา โอ้โหเฮ้ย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 ระวังเด้อ ออกแต่ห้องนี่บ่ได้เลยได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ขึ้นแล้ว อาต สองคนอยู่บ่
สุดยอดเลยเนาะบ้านเนาะ
อาต เขาอยู่ซอยเขาสามคนเลยเมื่อกี้นี่ อาต เอานี่แหละเป็นภาพบรรยากาศการเดินทางไปหมู่บ้านในชนบทเด้อทุกคน มันสุดๆเลยถ้าใจบ่ลอยไปบ่ได้ได้โดยเฉพาะคนเดียวนี่แห้งยิงเลย สองคนนี่ก็ยังยากแล้วเนาะคือน้องๆเขาไปนี่3คนบ่ได้ เมื่อกี้นี่เขาไปอยู่ซอยน้องๆเขา โอ้ยผู้ ทาง สูงชันเลย นี่
กาบ่ กาลงอยู่บ่ บ่กา
โอ้เขาอะขึ้นมายังกะ ลงไปสิย่าน
ปิดจักไปว่าดีกว่า
หมอดจากลงเลย
แล้วก็ เหยียบเบรกค่อยๆลงค่อยๆลง เอาแล้วค่อยๆเด้อล่ะเอ้ย เฮาปล่อยเล็กว่างแต่ว่าเฮาค่อยๆบ่แค่นั้นบ่
โอ้ยอย่าเบียไปใช้เลขว่างได้บ่ได้นะ คัดเกียร์ลงแล้วนั่นแหละ
เออ
ย่านเบรกน้ำย่านเบรกน้ำเบรกหลังนะ
เอาไปช่วยชาวบ้านเขา
เดี๋ยวจองใส่น้องๆเขา โอ้เอ๊บ เอ๊บ
หลายคนบ่เป็นหยัง
เอ๊บ เอ๊บ
บ่เป็นหยัง
เอ๊บ เอ๊บโอ้โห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 โอ้ยโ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 ย
นั่น
ปาด สุดยอดเลย
สองสามคนได้
พูนหมู่บ้านเพิ่นออกมา ทางกำลังเห็ดใหม่มันเจือนแล้วนี่ ภูเขาทั้งลูกเลยเรือเจือนลงมานี่
ถามนี่
ปาด เดินทางปลอดภัย ไปเดี๋ยวไอ้ก็สิไปน้ำหลัง ไปไปนี่ เฮ็ดโอ้ไหวเลยคันหนึ่ง ไป
เอาหมูเก่ากระดำ
หาฟืน มาเปะฟืนใส่แม่บ่ ซักเนาะ
ปอส
ฮะ ปอส ภาษาเฮาว่าได้ฟืนนี่
ปอส
ปอสอ๋อปอสเอาฟืนใส่แม่เอาปอสใส่แม่นี่หน่อยๆนี่ ตากแดดเนี่ย ลูกสาวสองคนนี่ลูกชายคนนึงนี่ มาเฮ็ดเวียกซอยแม่นะ นี่ แม่เปะอันนี้อันสิให้ลูกวะ สิให้ลูกว่าเปะอันเนี้ย
เออ
<laughs> เนาะปาสมันว่าได้ฟืนนี่อันนี้กระตา นี่เอาน้ำใส่น้ำนี่ เอ้ยซอยเวียกพ่อแม่อีกหน่อยนี่ก็ได้เนาะเอา ขอบอกขอบใจหลายๆนี่เดี๋ยวนี้ทางหญ้าให้แล้วแหละ ทางหญ้าเข้าฮะ แล้วเบิ่เลยเนาะเอาหญ้าให้เนาะ
แล้ว
นี่เอาฟืนเพราะว่าเส้นทางพูนแหละเหมือนของง่ายได้เอาไปนี่ เอาขอบใจหลายๆ พวกเฮานี่อยู่บ้านช่องคอนนี่บ่ เอาเนาะ หาเงินหาข้ามเพื่อสิได้บ่แม่นของง่ายเด้เนาะ นี่แหละ ตากแดดตากนายแส่น้องแส่น้ำ เนาะเพราะว่าอยู่ป้ายน้ำอาจจะมี เนาะเศษข้ามไหลลงมาน้ำห้วยน้ำห้องนี่แหละเนาะ นี่ การใส่ชีวิต ป้า ผู้สาวเนี่ยขอดเก่งแล้วเนาะหานะเสื้อดำเป็นผู้สาววะนะ <laughs> เนาะ เอาบ่กวนเพิ่นแหละ กวนหลายเพิ่นสิเฮ็ดเวียกบ่ได้ได้เพิ่นอายเด้ เอาขอบใจหลายๆเด้อ เอาเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลาะแถวหมู่บ้านพุ่นแหละเนาะ อยู่ในหมู่บ้านโอ้แต่ว่าแถวนี้นี่ฝนตกแห้งนี่น้ำท่วมเด้ เนาะน้ำไหลลัดลงมา แต่ทงหน้าเลย เนาะนี่ เนาะ นี่ โอ้ผู้อยู่กลางแล้วตาได้ลายอ่ะนะน่ะ ผู้อยู่กลางอ่ะเป็นตาได้ลายวะ <laughs> โอ้ยเต็มจานเลยครับนะ อ๋อ นะ กำลังตากเข่าหอมหุยหุยได้นี่นะ เข่าให้เนาะนี่เนาะ หูดแล้ว หูดแล้ว หอมหอมเลยทุกคนเนาะนี่เป็นมิดนั่นนี่ได้ หูดก็แล้วนี่หอมเลย กำลังตากเนาะกำลังตากให้อยู่ไสให้แม่น่ะ นี่สุกแล้วหูดแล้วละ
บ่
เนาะ
บ่ลาย
บ่หลายเนาะตัวใดสุกก็หูดเนาะ หูดสุกบ่พร้อมกัน อันนี้อยู่ เทียงหน้าได้อันนี้เนาะขึ้นกับบ้านสองคอนบ่แม่นี่
แม่น
เนาะอันนี้เป็น เทียงไห้เทียงหน้าเป็นเฮือนเป็นซ่านพี่น้องบ้านสองคอนเฮาได้เนาะอยู่แคมทางนี่แหละ แต่ว่าฝนตกนี่โอ้น้ำท่วมไหลหลาดเลยแถวนี้นะ ไหลแห้งเลยนี่ไหลลงมาห้วยนี่
ท่วมหมดเล่ของหล่อเก่ามือเจือนของหล่อมือ
เนาะ นี่ มือเฮาไปนี่บ่ยังบ่ได้ท่วม มันท่วมเมื่อวานมื้อซืนนี่ได้เนาะเพราะว่าอาทิตย์ก่อนเฮาขึ้นไปพุ่นขึ้นไปกะลืมเด้ นี่ เนาะ เอาเนาะ ไม่เท่ามันก็ตากข้าว เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้แดดจัดได้นี่มื้อนี้แดดแห้งเลย
เอา
สงสัยนี่มื้อแลงนี่ฝนสิตกบ่ยะนี่ ตัวนี้ข้าวเก่าบ่ตัวนี้หรือข้าวใหม่แม่
เข้าหน้า
ตัวนี้ข้าวหน้าเป็นข้าวเก่าเนาะ อันนั้นเป็นข้าวไห้นะ อันนี้เป็นสางเก็บข้าวเป็นเหล้าข้าวนี่ แถวนี้นี่ ส่วนหลายเพิ่นจะเว้าภาษาเกลียงเนาะ ฟังยากฟังบ่เข้าใจได้ จะแตกต่างกับภาษาพี่น้องปะโกะกาโดเฮานี่แต่ว่าเอกลักษณ์พิเศษนี่เฮาจะเห็นเพิ่นมักสูบกอกเนาะนี่จะมีกอก
จอมมีแล้วแม่ง
เฮาจะเห็นแหละ
ช่วยดีก็จุกจังเตา
นี่ เอาทักทายสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดหมู่บ้านสองคอนอีกเทื่อหนึ่งนะแต่ว่าบ้านสองคอนที่เฮาได้ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งใน EP เมื่อก่อนน่ะอันนั้นเป็นหมู่บ้านน้อยของเพิ่นเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเลาะลิ้นเลาะชมเนาะอันนี้ก็อยู่ในเทศบาลในขอบเขตเนาะ ในขอบเขตของเมืองกะลืมนะเนาะแขวงเซกองเฮา อันนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งอีกเนาะที่เป็น พี่น้องชนเผ่าเกลียงเฮาได้เนาะนี่ น้องๆนี่ สบายดี ไปไสบ่ไปโรงเรียน กำลังพักมันบ่โรงเรียนเมื่อกี้นี่เพราะว่าเพิ่นกำลังเลิกได้ อันนี้เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านนี่ แต่ว่าเราต้องได้ย่างเข้าไป <laughs> เนาะเราต้องได้ลุยน้ำเข้าไปเลยเนี่ย นี่เนาะ ได้ย่างลุยน้ำไปได้ นี่หมู่บ้าน โอ้เนาะคักหลายงามหลายได้หมู่บ้านเพิ่นนี่นี่ภูเขาอ้อมเลยนี่เนาะไปเลย เปียกบ่แหละ โอ้โห นี่ เบาคมนี่สุดยอดเลยนะ ไปใช้กันลุยให้ ยอมหับใจเพิ่นนะเนาะ เอาทีมงานเฮา เอาสู้ลุยเลย นี่ ถ้าฝนตกนี่น้ำแห้งสุดได้หัวตัวนี้นะนี่ เส้นทาง ตัวเปียกเบิดเกือบเฮานี่ <laughs> นี่แหละทุกคนนะ 2-3 มื้อก่อนนี่ฝนตกแห้งอยู่บ้านนี่น้ำท่วมเลย ไหลมาแถวนี้ เนาะ น้ำไหลลงมานี่เห็นบ่เสาะนี่ นี่ น้ำไหลแถวนี้ สบายดี <laughs> มาหาลินมาหาเที่ยวเด้อ
ไปสำรวจ
กำลังเห็ดเฮือนนั่นเนาะ เทพื้นใหม่แล้ว
มาแต่ไสเนาะ
พูดมาแต่ซีกองหมดแล้ว เขามาเส้นทางบ้านเพิ่นต้องย่างขามา เนาะทางลัดทางหนึ่งก็มีเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้เข้ามาทางนั้น นี่ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นคักได้เนาะ อยู่แบบเป็นกันเองนะในหมู่บ้านเพิ่นนี่ นี่แหละ เนาะน้องๆเพิ่นเต็มแถวเฮือนนี่ บ้านนี่ภูเขาอ้อมเลยนะเนาะแถวโน่นเทิง ตอนนี้น้องๆเขากำลังตกใจแล้วเฮามาเนี่ย <laughs> โอ้นี่เป็นร้านขายเครื่องเนาะ นี่แหละเนาะ วิถีชีวิต ในแต่ละท้องถิ่นนี่เขาจะเห็นตลอดนะเนาะแถวหมู่บ้านเพิ่นจะใส่กอกนะเนาะใส่กอกในการ สูบบุหรี่นะเนาะเขาจะเห็นผู้หญิงผู้ชายสูบกันในพี่น้องชนเผ่าเกลียงเฮาอันนี้ อันนี้เป็นร้านขายเครื่องน้อยๆเนาะที่ อยู่ในหมู่บ้านแหละ นี่เนาะจะมีเครื่องของ เนาะ เพราะว่าถ้าบ่มีนี่บ่ได้เนาะชาวบ้านเขาจะไปซื้อไกลเนาะไปซื้อไกลอันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านเพิ่นนะ อันนี้ก็เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมแหละเนาะเฮือนแบบดั้งเดิม นี่อันนี้เนาะเราจะเห็นตลอดแหละ อันนี้เป็นรถ ซิ่งเนาะรถซิ่งนี่ถือว่าใส่สุดยอดเลยแหละ เนาะเพิ่นใส่แก่มันแก่เขา ลงมาแต่ผู้พุ่นเลยได้สบายเลยนี่เนาะ นี่ ชาวบ้านเพิ่นก็ตกแต่งใส่หลังคาเลยนะเนาะเพื่อหยังเพื่อป้องกันฝนเนาะป้องกันฝน พอดี ตอนนี้ก็ฝนใกล้สิตกแหละ พอดีเพิ่นปูสาดท่าแต่ว่าสิบ่ได้นั่งขอบใจหลายๆ <laughs> เพราะว่าสิไปหาเลาะแถวบ้านก่อน เนาะ เลาะลิ้น นี่ แต่ว่า เฮามานี่เด็กน้อยยักย่านได้เนาะเขาบ่เคยเห็นเด้เนาะ เด็กน้อยนี่ตื่นนี่ให้แล้วแหละเนาะ เอา เนาะ จ้ะ ฮ้อนหลาย สบายดี สบายดีพ่อเฒ่า แข็งแรงแข็งแรงหักแพงกัน นี่อยู่บ้านเพิ่นนี่ใส่รถ แตกๆอันนี้เป็นรถไทยบ่ นี่ เอาว่าไกลๆนี่ยังมี รถไทยอีกนะเนาะ อันนี้เป็นคูบูตานะเนาะ เอ้าผู้นี้คือคุ้นๆวะคือเคยเห็น
เป็นเอาพ่อกับไพ่อยู่ตอนแคมป์ทาง
น่าจือเพิ่นละเพิ่นมื้อหน้าเพิ่นมาแต่หาฟืนนะ เนาะกาไฟเหียติมื้อหน้า <laughs> กาไฟเหียอยากสูบกอกบ่มีกอกสูบมื้อหน้า
เฮ้ย ข้อช่วย ฝั่งไทยเขามันหลอก
เออได้ได้ได้
ได้
ได้ได้เดี๋ยวสิแก้ให้ถ้าแก้ได้เนาะ
จากมันมืดโผ
ได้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 นี่เอาสูบกอกนี่
โซ
เนาะ คนละกอกคนละกอกได้ นี่ มื้อหน้านี่เพิ่นนี่ไปเปะฟืนนะเนาะไปเปะฟืนมา 2-3 คน
ให้สั่งรถ
เนาะ เนาะอันนี้แหละเนาะเป็น
เพราะว่ารุ่นใหม่
เนาะขนาดเนาะ
เดี๋ยวโหนดพันชักเนี่ย
ฮะ
มาแต่พันชัก
มาแต่จำปาสัก
พันชักตักซี่ตักซี่
บ่มาแต่สาละวันเนาะมาแต่สาละวัน
เฮ็ดเรียกอีชายนี่ก็ลำบ่
ลงมาลินแถวกะลืมนี่แหละ พูลงมาแต่ทางชายแดนพุ่นนี่มันค่ำแล้วเนาะ พอได้เงินใส่ได้เนาะ
บางคนเขาเจ้าไปหาฮอนคำบางคนก็ไปให้ไปสวน
บางคนก็ไปหาหับจ้างเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเวียกเสริมเพิ่นเนาะหาเงินหาคำพอได้ได้เนาะหอนคนหาคำนี่ เนาะ กอกนี่ภาษาบ้านเฮานี่ว่าได้กอกอันนี้นี่
กอกคือกัน
กอกเนาะ ถ้าสูบกอกได้ซะ
งอยกอก
ง่อยกอก ง่อยคือสูบเนาะ ง่อยกอก ถ้ากินงาม กินน้ำ
งอยดา
ง่อยดาเนาะง่อยดา กินข้าวจะเป้ยจะเป้
จะเปย
จะเป้ยเนาะ
เขาจะเปย
เนาะถ้าว่าเฮาเห็นผู้สาวงามๆเนี่ยเฮาสิว่าผู้สาวงามแท้มันนะ
กันเยี่ยม
กันเยี่ยมเนาะจื้อไว้เด้อเนาะ <laughs> เนาะเวลาเฮาลงมาแถวกระลืมเนาะโดยเฉพาะมาเฮือแถวบ้านเฮือนพี่น้องชนเผ่าเกลี้ยงเฮาเนี่ยเฮาจะว่า ยังก็ลืมแหล้ว
กันเยี่ยม
การเยี่ยมการเยี่ยมเนาะอันนี้คือเฮา คำย่องย่อผู้สาวได้เนาะ <laughs> เนาะการเยี่ยมการเยี่ยม ขอบใจกับขอบใจเนาะ
ขอบใจขอบใจคือกัน
พาทุกคนล้ออ้อมแถวหมู่บ้านก่อนเด้อ เนาะเฮือนซ่านบ้านช่องเพิ่นส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดเฮือนไม้แถวนี้ เฮือนไม้ นี่โบ่บอนเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ไกลเด้ 2-3 มื้อก่อนพู้นเอาไปพ้อน้องสาวเพิ่น ไปหาฟืนเนาะ บ่ไกลๆเลย นี่แต่ว่าฝนตกนี่น้ำเซาะแห้งแล้วอยู่นี่เป็นก้อนหิน เนี่ยสบายดี เฮ็ด ทาซบงามแท้ ฮะ ผู้สาวหน่อยอายแล้ว <laughs> เนาะ เฮือนครัวเพิ่นต้นน่ะเฮ็ดแบบดั้งเดิมแหละเนาะ จะเอาใบหวายอะไรเฮ็ด นี่ หมู่บ้านเพิ่นนี่ใหญ่ได้บ้านนี่เนาะงาม นี่ภูเขาอ้อมเนาะพุ่นเส้นทาง เข้าไป อึบ สบายดี เด้ทางเข้ามา เนาะเราต้องขี่รถขามมันนี่แหละ สบายดีสบายดี เฮาไปย่างรอลินแถวนั้นได้บ่ เนาะ อันนั้นเป็นกวนศาลาบ้านเพิ่น สบายดี เนาะเฮ็ดหยังแป้งรถเนาะ เป็นช่างเลยนะ แป้งรถไถเพิ่น อ้ายอากาศเย็นหลาย สบายดี สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังนี่น่ะ สารหยัง
นี่หมอสารกระด้ง
ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดกระด้งเนาะ ต้องเอาติ้วใหม่นะ มันจังได้หลายปี อันนี้เป็นแนวใส่หยังนี่
ใส่บ่วง
ใส่ถ้วยใส่บ่วงเนาะ เนาะ เนาะจากไอเดีย ชาวบ้านเพิ่นนะเนาะไอเดียเองบ่ต้องเสียเงินเนาะ <laughs> สานเอาเองจากไม้จากธรรมชาติ เนาะ อันนั้นเป็นห้องน้ำ จ้าไปดีโอ้ได้โทรศัพท์ใหญ่แท้ <laughs> อ๋อ เฮือน นี่อันนี้เป็น เนาะกวนบ้านเพิ่นนะ นี่ เนาะเมื่อเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดบุญละอยู่นี่ละเนาะเต็มอยู่นี่ละคน ขางัวขาควาย นี่ แต่ละหมู่บ้านก็เฮ็ดแตกต่างกันเนาะแต่ละหมู่บ้าน นี่ภูเขา โอ้นี่จะเป็นหูบเนาะเหมือนกับหูบคนนะ นั่งอยู่ งานศิลปะ คักหลาย เอ้าเอ้าเอ้า นี่เป็นน้ำประปานะ น้ำประปาอยู่บ้านเพิ่นแหละ โอ้ เนาะ บ้านเพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะมีประมาณ50-60ครอบครัวแหละ ส่วนหลายเขาไปอยู่ไร่อยู่สวนนี่ สบายดีเนาะส่วนหลายเขาสิบ่ได้เข้าไปเด้อเพราะว่าน้องๆเพิ่นบ่ใส่เสื้อผ้าได้ เนาะนี่เฮือนเพิ่น เป็นหอมภูเขาเลยนี่ภูเขาอยู่นี่ สบายดีแม่เฒ่า เฮ็ดหยัง มาลินมาลิน โอ้ เนาะอายุจักปีแหละแม่เฒ่าน่ะแข็งแรงเนาะ แข็งแรงหลายแข็งแรงหลาย <laughs> เอา อันนี้แหละเนาะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านสองคอนเนาะ นี่เป็นวิถีชีวิตพี่น้องชนเผ่าเกลี้ยงเฮา เนาะ แวะลิ้นแวะชมพาทุกคนเลาะ แต่ละท้องถิ่นก็บ่คือกันนะ สบายดี ได้หยังจะเป้ย จะเป้ยจะเป้ <laughs> เนาะน้องเพิ่นกินข้าวอยู่หั่น นี่ เนาะ อันนี้เป็นเมื่อเพิ่นเฮ็ดงานบุญเด้เนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแหละ หลังจากที่เฮามาเลาะลิ้นเลาะชมอยู่แถวหมู่บ้านสองคอนได้เนาะก็โอ้บ้านเพิ่นก็ม่วนหลายอากาศก็ดีดีเลยภูผาก็งามเนาะห้วยอ้อมผู้แสกผู้สาวก็มีแต่คนจบๆงามๆได้เนาะเฮาก็มาแวะลิ้น อยู่ในเฮือนของน้องพุดเพิ่นนี่แล้วก็น้องแอนเนาะ มาโอ้ลมเนาะลึงเคยฮักแพงกันนั่นแหละเนาะเพิ่นก็เป็นครูอาจารย์สอนอยู่ได้โอ้น่าฮักหลายใจดีพร้อมนะเนาะ คิดว่าเฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อทุกคนเนาะ คิดว่ามื้อนี้เฮาก็จะนำเสนอเรื่องราวบรรยากาศส่ำนี้ไปก่อนเนาะอย่าลืมติดตาม EP ต่อไปเด้อภาพบรรยากาศเนาะเฮายังมีหลายเรื่องราวที่จะเล่าสู่คนได้เบิ่งได้เห็นเนาะภาพบรรยากาศต่างๆโอเคมื้อนี้บ๊ายบายขอบใจหลายๆ